ฮะ
สองตายายนั่นก็ได้ ตั้งใจใส่อยากทำบุญ เสี่ยวยังน้อยยายใส่ จังในตอนเช้า ไก่ของเฮานั่นได้เท่า ฟังเสียงยายเล่าเว้า ว่า ไก่ของเฮานั่นน่ะ ลูกยังน้อยเฮ็ดจังได้ คิดหาหยังก็บ่ได้ นอกจากไก่ของเฮา เอาก็เอาน้อยยายเฮ็ดได้ ง่ายจังหัน ของ ไก่ซ้อมดูเจ้าของเว้า จิตใจเหงา ฟังคำเว้า คือเป็น ตาง แม่ไก่นอนอยู่ใต้ลาง ปีกสองข้างกอดลูกน้อย น้ำตาย้อยย่านแต่ตาย
ลุง
ข้าสินี้พาคิดได้ กลัวสิใหญ่กู ปาก ต้องรู้จักคุณน้อง แม่ บ้านนี้ ที่ยอม มวน เข้ามาเลยจ้ะคุณแม่เข้ามาเลยค่ะ ก็ต้องเกรงใจว่าท่านจ้ะ
ไปนี่ก็ได้ ไปทางนี้ก็ได้
ถึงข้าวสวยมาตอง
ไปนี่ล่ะ
พี่แม่ยังเข้ามาเลยจ้ะ
เขาอยากของหา
ถึงข้าวสวยมาตองตามองดู
มันก็หมุนไปนี่คือเก่า
ลูกอ่อน ที่อาวรลูกหน่อยก็เลยเอิ้นให้ตื่นมา
ขอบคุณครับผม
ลูกมา สาลูกลา แม่สิสั่งจองแก แสงตะเป็นเรื่องลองแม่บ่ยังเดินนาง
ขึ้นดาวแล้ว
อันนี้
ขึ้นดาวแล้วนะ
อันนี้นะ
ขึ้นดาว
เธอสิเอามันหาเจ้า
โอ้อัดวิดีโอ
ทำอา
บ่ทันได้อันนั้นเนี่ย
ตอนเต้าตู ลูกคำเอ้ยให้คอยดูน้องน้อง เด้อเจ้าลูกผู้โต ลูกผู้น้อยก็อย่าแอวเด้อคำลูกคนโตก็คือกัน อย่าได้ลังแก น้อง น้ำตาน้องลิน ย้อย ลูกกะคอยน้ำตาหลั่ง โอ้ย เฮ็ดอีหยังกะบ่ได้ มีแต่ให้มาใส่กัน ตากับยายว่านั่นพากันลุกทำอาหาร
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เห็น
คุณพี่คุณแม่นะครับทุกท่านนะครับร่วมทำบุญนะครับขอบคุณ
เพิ่นจับมัน นา ไปเชือดคอ
ทานหมอลำใดครับถือว่าเป็นกันเองขออนุญาตครับ
น้องแกง ต้ม เอามาเลยจ้าผ่านได้ค่ะผ่านได้
นี่แหละมาเอาบุญน้ำกันกับหมอลำพร้อมนะครับ
หัวอกตรงมองดูเจ้า ตอนแม่ถือไฟเผา มันล้นเจ้า ผู้เป็น แม่ ลูกผู้ใหญ่นั้นแม่ ก็เลยสวนเอาน้องน้องสิตายพร้อมมาทำกัน พอแต่ว่าตอนนั้น พากันแล่นเข้ากองไฟ ก็เลยมรณะตายย้อนห่วงน้ำมันดา เจ้า เกิดเป็นดาวอยู่ทั้งฟ้า อานิสงส์ได้หนุนส่ง พี่น้องเอ๋ยเลยเอิ้นดาวไก่น้อย อยู่เทิงฟ้า ได้ส่องเห็น เด้อแฟน เด้อ